เรามาคุยกันเรื่องนี้นิดนึงดีกว่า เรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวาน สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานแม่งเป็นความอีลุงตุงนางแบบมากมายมหาศาลอะเราได้เล่นเกมกันน้อยมากเมื่อวานเพราะว่ามัวแต่ทะเลาะกับ HDR อยู่ เนี่ยเมื่อวานจะว่าทั้งวันนี้และเมื่อวานนะเต็มไปด้วยการทดลองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานคือเราทำอะไร และเราได้อะไรมาบ้าง อันนี้แบบเราว่ามันสามารถไปตัดเป็นคลิปได้ว่าใครอยากไลฟ์ HDR ให้ทำอย่างนี้ ส่วนที่เหลือค่อยว่ากัน เราได้ความประมาณนี้ก็คือ การที่เราจะ HDR Streaming ถ้าการที่เราจะ Live HDR เนี่ยคือเราต้องการกลุ่มคนดูเป็นหลักเลยนะ คือ HDR เป็น main คือและ SDR ก็คือตามมีตามเกิด เพราะฉะนั้นการที่เราจะไลฟ์แบบ HDR Streaming เนี่ยมันต้องมีกลุ่มคนดูเป็น HDR เช่นแบบส่วนใหญ่นะคือมือถือที่รองรับอะแล้วก็จอ HDR อะไรเงี้ยเปิดจอ HDR แต่ส่วนใหญ่อะอันนี้คือแบบอันนี้คือแบบนี่คือยังเป็นคนส่วนใหญ่อยู่เว้ย SDR 70% ถึง 80% อะไรเงี้ยเพราะงั้นไม่คุ้มไม่คุ้มลองแล้ว การที่เราจะ stream HDR เนี่ยภาพ HDR จะสวย แต่ภาพ SDR นี่คือแบบตามมีตามเกิดมาก เพราะอะไร เพราะสิ่งที่เรียกว่าcolor space color space เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการทำความเข้าใจเรื่อง HDR นิดนึง color space ของ 8 บิตเนี่ยที่เรารู้จักกันคืออะไร sRGB ใช่ไหมกับอะไร REC 709 ลืมความรู้เมื่อวานที่อาจารย์สอนไปหรือยัง อันนี้คือ 8 บิต 8 บิต ใช้ในงานอินเทอร์เน็ตทั่วไปอินเทอร์เน็ตใช้ในงานอินเทอร์เน็ตทั่วไป แต่คราวนี้เนี่ยการที่เราจะสตรีมมิ่งแบบ HDR เนี่ยเราต้องการ color space แบบ 10 บิตใช่ไหม ซึ่งในการสตรีมมิ่งหรือว่าการ render สี 10 บิตเนี่ยเราจะต้องใช้ color space อีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันมีอยู่ 2 ตัวก็คือ PQ กับ HLG PQ เนี่ยคือ มันเหมือน ไฟล์ RAW ของวิดีโอ รู้จักไฟล์ RAW ของวิดีโอไหมเหมือนถ่ายภาพ RAW อะไรประมาณนี้ที่สีมันจะจืดๆเลย แล้วถ้าหากว่าเราดูไฟล์ 10 บิตผ่าน 8 บิตอ่ะก็คือมันจะจืดไปเลย แต่เขาให้เรามาเร่งสีทีหลัง อันนี้คือธรรมชาติของไฟล์ PQ ส่วน HLG เนี่ยคือ HDR บวก SDR แบบผสมผสมกันมา แต่ว่า HLG เนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือมัน SDR เนี่ยมันจะด้านมาก มันจะด้านแบบด้านมากๆอ่ะเรียกว่าก็ถ้าถ่าย 4K ก็จะรอนานหน่อยอ่ะฮะคืออะไรอ่ะก็ถ้าถ่าย 4K ก็จะรอนานหน่อยนั่นมันรอ นี่ขนาดตบแล้วยังไม่เข้าใจเลย <laughs> ขอโทษนะแบบเอ๊ะคืออะไร แต่มันก็คือไฟล์ RAW ของวิดีโอของภาพปะอ๋อรอนานรอนานเนาะ <laughs> โอเคโอเค ถ้าหากว่าเรา ใช้เรา stream HDR แบบ PQ เนี่ยนะคนที่มองเห็น SDR เนี่ยก็จะได้จืดก็จะเห็นภาพที่จืดเหมือนดูไฟล์ RAW วิดีโอเลยมันจืดมากอันนั้นก็คือไฟล์ PQ ส่วนอีกอันนึงคือ HLG เนี่ยคือ HDR ผสม SDR มาเลยเวลาแปลงเป็น SDR มันจะได้สีที่ใกล้เคียง8 บิต sRGB แต่แค่ใกล้เคียงเราจะได้สีที่เป็น SDR ก็ใกล้เคียงสีปกติ HDR ก็ได้เป็น HDR แต่ SDR เนี่ยนะมันจะSDR มันจะด้านเขาเรียกว่าอะไรนะcontrast กับ saturation อะไรเงี้ยกับ saturation จะแรงHLG เนี่ยมันจะทำให้ contrast กับ saturation แรงเนี่ยสี 10 บิตมันจะมี PQ กับ HLG ซึ่งถ้าตอนนั้นเราก็ต้องเลือกระหว่างโอเคให้คนดูดูสีจืดๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่แมทเบิร์นเดิมบอกว่าสีมันจืดหรือคนอื่นบอกว่าสีมันจืดเวลาเปิด HDR SDR อะไรเงี้ยมันมาจากไฟล์ PQ การที่เราจะเอาไฟล์ PQ ไปทำให้เป็นสีปกตินั้นต้องเอาไปใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ LUT ต้องใส่ LUT ก่อนรู้จัก LUT ไหม LUT อ่ะ LUT แบบเนี้ยมันคือLUT มันย่อมาจากอะไรนะ Look up table look up table ซึ่ง look up table เนี่ยมันเอาไว้อ๋อเวลาเจอสีอย่างนี้ให้แปลงไปเป็นสีอย่างนั้นเวลาเราเจอสีที่มันค่อนข้างมืดโอเคให้เปลี่ยนไปเป็น8บิตที่มืดเวลาเจอสีที่สว่างให้เปลี่ยนไปเป็นอันที่สว่างมันถ้าอธิบายตัวชื่อมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าอธิบายการทำงานจริงๆสำหรับคนที่ใช้แบบปลายทางเลยนะก็คือมันคือฟิลเตอร์แปลงสีแต่แปลงจากไฟล์ RAW ที่มันจืดๆเนี่ยไปเป็นสี sRGB สี sRGB ก็คือสีปกติปกติเลยเพราะงั้นณตอนนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานคืออะไรเรากด PQ มาแต่เราไม่ได้ใส่ LUT มาเลยจืดและคราวนี้เราก็เลยเปลี่ยนจาก PQ ไปเป็น HLG ซึ่ง HLG นั้นก็ทำให้ SDR เนี่ย Contrast Saturation แรงซึ่งเราก็ไม่ชอบขนาดนั้นเพราะว่าคนดูส่วนใหญ่ของเราเป็นคนดูด้วย SDR แบบคนดูแบบปกติอะ Contrast มันแรงแต่ถ้าในกรณีที่เราจะเล่นแบบ HDR แต่ stream SDR อันนี้ง่ายเลยเพราะว่าคือพอเราจะเล่นแบบ HDR stream HDR เนี่ยมันจะทำให้ HDR เนี่ยเป็นกลุ่มคนดูหลักและ SDR เนี่ยจะตามมีตามเกิดคือภาพไม่สวยเลยแต่ถ้าหากว่าเราจะเล่นแบบ HDR และ stream SDR เนี่ย SDR ภาพสวยเพราะว่าเวลาแปลงแบบด้วย Capture Card ของเรา Elgato 4KX เนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรแต่เวลามันแปลงจาก HDR กลับมาเป็น SDR โดยไม่ใส่อะไรเลยไม่ต้องใช้ Color Space ของ HDR เลยมันสามารถส่งข้อมูลมาเป็น sRGB ได้เลยมันเป็น sRGB ได้เลยแบบผ่าน sRGB ผ่าน Capture Card อ่ะเพราะฉะนั้นการที่จะ stream ให้มันเหมือนกันเนี่ยนะพอเราจะ stream HDR มันเลือกได้แค่อย่างเดียวอีกฝั่งหนึ่งจะกลายเป็นประชาชนลูกเมียน้อยไปเลยถ้าเราจะ stream HDR ให้สวยคือจะสวยแค่ HDR ส่วน SDR เนี่ยเรียกได้ว่าพอมองเห็น เออ ประมาณนั้น นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวาน เราก็เลยยอมแพ้ไปเล่น SDR ดีกว่า เพราะถ้าเราเล่นเกมแบบ HDR แล้ว stream แบบ H แบบปกตินะ ภาพปกติเลยสวยดี ไม่ต้องใส่อะไรเลย และสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็คือทำไมมันติดแดงทำไมสีมันเข้ม เพราะว่าตอนนั้นน่ะเกิดจากการที่เราเล่นเกมใน PC เราเป็น HDR ใช่ไหม แล้วเราก็ใส่ผ่าน Capture Card ใส่ผ่าน Capture Card แต่ว่า Capture Card ของเราน่ะมันดันตั้งไว้ให้เป็น HLG ซึ่ง HLG มันคือ 10 บิต 10 บิตก็คือ เอ้า มึงส่งข้อมูลมาเป็น HDR แล้วการที่เรา stream เป็น SDR ก็แปลว่า OBS อ่ะมันจะแปลงเอง ซึ่งการที่ OBS มันจะแปลงมันก็จะกลายเป็นนี่ไง contrast สูง saturation แรง นั่นแหละ นั่นแหละ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะบอกไว้เป็นความรู้นิดนึงสำหรับใครที่ต้องการ HDR นะ อยากจะ stream HDR หรือว่า Record เป็น HDR เนี่ยทำยังไง อย่างแรกก็คือคุณต้องทำใจก่อนว่าเวลา 2 ทางเนี่ยมันดีไม่เท่ากัน ไม่มีทางที่เราจะรักษาคุณภาพของ SDR ได้ ถ้าหากว่าเราอยากให้ HDR มันดี แต่ถ้าหากว่าเราสนใจแบบนั้นจริงๆ เช่นอยากอัด gameplay เป็น HDR เป็นไฟล์ HDR อย่างแรกที่เราจะต้องปรับใน OBS ก็คือเอาเริ่มจากที่ OBS ก่อน มันจะมีแถบ Advanced Advanced มีแถบ Advanced เราต้องไปเปลี่ยนอะไรบ้าง เราจะต้องไปเปลี่ยนเป็นสี 10 บิต สี 10 บิต ซึ่งน่าจะเรียกว่า P010 P10 อะ P10 อันนี้มันจะเป็นแบบ4ต่อ 4ต่อ 4 10 บิตมั้งมั้งนะไอเลขตัวเนี้ยไม่เลขตัวนี้ไม่ชัวร์แต่ว่าชื่อ preset มันชื่อ P10 มันเป็นการเลือก color space แบบ 10 บิต แล้วหลังจากนั้นก็ต้องไปเลือก color depth ให้มันเป็นเลือก color depth ให้เป็น PQ หรือ HLG เรากดมาให้ดูได้มั้งแบบไม่พังอะ่ะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนอะไรมันคงไม่พังอะ่ะเนี่ยตรงนี้อันนี้คือ setting ของ OBS ใช่ไหมมาหน้า Advanced เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยน color format กับ color space อันนี้เรา stream เป็น SDR ปกติ ก็คือเราเลือก color space เป็น sRGB ใช่ไหมแล้วก็เลือก color format เป็น NV12 เนี่ยคือ 8 บิต 4ต่อ2ต่อ 0 ธรรมดา แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะ stream HDR หรือว่าอัดเป็น HDR เนี่ย color format เราต้องเลือกให้เข้ากับ HDR ก็คือเลือกเป็นข้างบนเนี่ยเลือกเป็น P10 ก็ได้ หรืออันไหนก็ตามที่มันเป็น 10 บิตอะแล้วก็เลือก color space เป็น PQ หรือ HLG จะได้รองรับ 10 บิตเหมือนกัน ที่เหลือก็อ๋อแล้วก็ตั้ง HDR normal peak level ไว้ที่จอของเรามัน peak เออ ประมาณนั้น อันนี้ก็คือแถบหนึ่งแถบต่อมา ถ้าหากแถบต่อมาที่น่าสนใจคือตรงนี้เราจะต้องเปลี่ยนโปรไฟล์Streaming Recording เนาะโปรไฟล์เปลี่ยนจาก Main ไปเป็น Main 10 Main ก็คือ Main 8 บิต Main 10 ก็คือ Main 10 บิต เดี๋ยวเปิดให้ดู โปรไฟล์จะอยู่ตรงนี้ โปรไฟล์อันนี้ก็คือ Color Profile เลือกระหว่าง Main กับ Main 10 ถ้าจะ stream HDR ก็ต้องเป็นเปลี่ยนจาก Main เป็น Main 10 ให้เป็น Main 10 บิต อ๋อ และ YouTube รองรับ HDR encoding แค่รูปแบบเดียวเท่านั้น ต้องเลือก encoder เป็นHEVC หรือว่า H265 H.265 มี encoder ตัวเดียวที่รองรับ HDR ของ YouTube ถ้าเราใช้ H.264 หรือว่า AV1 อะไรพวกเนี้ยไม่รองรับ HDR ไม่รองรับ 40 บิต ประมาณนั้น นี่ก็คือถ้าเราเซตแค่เนี้ย stream ของเราจะเป็น HDR แล้ว และที่เหลือก็ต้องไปว่ากันตาม Input Input ก็ต้องเช็คว่ามันเป็น 10 บิตไหม เช่น ณ ตอนนั้น อ๋อ เกมเราเป็น 10 บิต แต่กล้องเราไม่เป็น 10 บิต กล้องเราก็เลยจืด 10 บิต ก็คือจะต้องเลือกแบบเลือกตามนี้เลย color space เป็นแบบ PQ HLG แล้วก็แบบ P010 อะไรเงี้ย 010 เลือกแบบนี้ให้หมดแล้ว HDR ของเราจะไม่มีปัญหา แต่ไม่มีปัญหาแค่ HDR นะ SDR ก็อาจจะไปมีเหมือนเดิม ซึ่ง HLG เนี่ยเขาบอกว่าเวลามันแปลง มันจะได้ contrast กับ saturation แรง แต่ว่าไม่ต้องไปผ่าน LUT สีมันสด เพราะฉะนั้น HLG เนี่ยเหมาะกับ stream เหมาะกับ streaming ส่วน PQ ก็จะเหมาะกับ Record and Record แล้วก็ต้องไปเกลี่ยสีอ่ะเออ มันต้องใช้คำว่าต้องไป grading ทีหลังอะไรประมาณนี้ เพราะงั้นแล้วแต่เราจะเลือกวิธีการ ถ้าอัดเราก็แนะนำให้ PQ ไปก่อนแล้วไปผ่านพวก color grading เช่นDaVinci Resolve หรืออะไรพวกเนี้ยเออ ประมาณนั้นประมาณนั้น นี่คือความรู้ทั้งหมดที่ได้มาจากการถางหญ้าเมื่อวาน ซึ่งสุดท้ายเราตัดสินใจแล้วว่า ถ้าคนดูของเรามันมีตรงนี้เยอะก็ HDR ก็โยนทิ้งไป ทุกคนเห็นไฟจาก HDR แค่ตรงหน้าเราก็พอแล้ว ประมาณนั้นก็แล้วกัน โอเค อ่ะ ประมาณนี้นี่คือเรื่องราวที่เราหยิบมาแบบสั้นๆ มากๆเลยว่าจริงๆแล้วเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีใครสงสัยอะไรไหมหรือว่าไม่รู้เลยพี่พูดอะไรผมมารอดูเล่น Battlefield 4 เอ้ย Battlefield 6 ก็เออก็จริง นั่นแหละ ความเกิดขึ้นอีลุงตุงนางสุดนัวเมื่อวานเนี่ยทั้งหมดเนี้ยอยู่ในกระดานดำนี้ นี่ไงอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ว่า ถ้าเราปรับ R เนี่ยถ้าเราปรับเป็น HLG อ่ะแล้วมันเปลี่ยนกลับมาเป็น SDR เนี่ยคือมันจะไอ้นี่เลย มันจะ contrast สูง มันจะ saturation แรงเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะ อันนี้คือ HLG มันเร่งสีขึ้นมา แต่เรา stream เป็น SDR ไง เราก็เลยกดเป็น default ไป ซึ่งนั่นคือ REC 709 ก็คือถ้าเป็น SDR เนี่ยก็ตั้ง color space ให้เป็น SDR ไปเลย เราเห็นจอเป็น HDR ก็จริง แต่ว่าแต่คอมมันฉลาดถ้าหากว่ามันทำทีละอย่าง มันจะพังก็ต่อเมื่อทำสองอย่างเท่านั้นเอง UI พวกแชทพวกอะไรอย่างงี้สีจืดซีดนะเมื่อวานมันทำ UI ให้เป็น HDR ด้วยได้ปะมันคือ UI ของ OBS วะไม่ใช่ มันคือภาพ JPEG ฮะ คือเราต้องไปทำใหม่หมดเลยอ่ะ เออ ต้องทำใหม่แบบเยอะเลยอ่ะ ต้องทำใหม่หมดเลย เพราะว่าภาพ JPEG ก็ใช้ไม่ได้ มันต้องใช้ไฟล์ที่เป็นแบบ HDR อะไรประมาณเนี้ย เออ
เอาล่ะถามอะไรนิดนึงสิ
อือฮึ
พอดีฉันไม่ได้เซียน HDR เท่าไหร่เวลาที่เราใช้จอ HDR ถูกป่ะแล้วเวลาเราถ่าย
ใช่
screenshot
อืม
ให้คน SDR ดูเขาจะมองภาพเนี่ยมืดส่วนเรามองอ๋อก็ปกติดีนี่หว่า
ใช่ ภาพมันจะมืด
เออ
เพราะว่า HDR เนี่ยมันคือจริง ๆ แล้วจอคนเราเนี่ยความสว่างของมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 200 nit อ่ะใช่ไหมสมมติสัก200 nit เงี้ยแต่ HDR เนี่ยนะมันอยู่ที่ว่าเราตั้งความสว่างสูงสุดของจอไว้เท่าไหร่ ซึ่งโดยมาตรฐานของ HDR คือเท่าไหร่
2,000 เลยแสบตามาก
1,000 nit
1,000 นี่โดน flashbang นี่คือแบบวาบเลยนะ
ใช่ 1,000 nit คือสีขาวของจอ HDR ส่วน 200 nit คือสีขาวของจอ SDR เพราะนั้นถ้าหากว่าเอง capture ภาพที่มีสีขาวเท่ากับ 1,000 nit เขาก็จะเห็นสีขาวแค่ 200 nit คือเขาเห็นความสว่างแค่ 1 ใน 5 ของเอง ซึ่งจริงๆ แล้วถ้ามันเป็นหน่วยความสว่างอะหน่วยมันเหมือนเสียงอะหน่วยเหมือนเดซิเบลอะมันไม่ใช่แค่ลงไป 5 เท่าอะมันลงไป 10กำลัง 5 เท่าอะเพราะฉะนั้นมืดก็ไม่แปลก ส่วนถ้าหากว่าคนเอา SDR ไปใส่ในจอ HDR อันนี้ Windows มันฉลาด มันแปลงทุกอย่างให้สว่างขึ้นได้ แต่มันไม่แปลงทุกอย่างให้มืดลง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราแคปเพื่อนแคปภาพจาก SDR มาใส่ให้เราดูในจอ HDR ก็คือปกติ แต่มันอาจจะจางๆนิดหน่อย มันเป็น
ฉัน
อย่างนั้น
ฉันเคยถ่าย screenshot เปิด HDR ไงสวยเรานะแต่มันไม่สวยเขา
ใช่ ถ้าเปิด HDR บน Windows แล้วกด Screenshot ผ่าน Xbox Game Bar จะได้ไฟล์ 2 ไฟล์เลยแหละ แล้วก็ต้องส่งไฟล์ SDR ให้เพื่อนแทนXbox
ทำยังไง
PC
ใช่แต่ว่าคือแบบไม่รู้เหมือนกันก็อยากทำได้เหมือนกันแบบกดถ่ายทีเดียวไม่ได้เหรอแล้วแบบ กดถ่ายทีเดียวออกมาสองไฟล์อะไรประมาณนั้น
ถ้ากดถ่ายทีเดียวก็ลากไปที่จอ SDR ก่อนแล้วค่อยกดถ่าย
โอ้โหชีวิต
<laughs>
คือจอ SDR ฉันมันเป็นจอตั้งเว้ยแล้วมันเป็น touch screen นึกออกไหม
วุ่นวายจัด
คือจอฉันอะมันเป็น 2K ก็จริงเว้ยมันคือแบบคูณ 1044 ถูกป่ะ เพราะงั้นอะจอตั้งฉันอะฉันก็ให้มันตั้ง 1044 ไงมันจะได้ต่อกันพอดี
อ่า
<chuckles>
<laughs> ไม่ต้องนะกดถ่ายทีเดียวเนี่ยแหละ มันจะได้ไฟล์ HDR มาไฟล์หนึ่งนามสกุล XDR มั้งจำไม่ได้แล้ว กับ JPEG อีกไฟล์หนึ่งคุ้นๆ เคยทำสมัยนู้น Forza Horizon 4 <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ